สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เฮาอยู่กับปู่สำนักสงฆ์มาตามตัวเลขแนวทางงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมงวดที่ผ่านมา หกหนึ่ง ปู่เขาตรงๆเต็มๆเลยพี่น้องงวดนี้มาตามกันต่อนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่สำนักสงฆ์เนาะพี่น้องเนาะนะครับกราบนมัสการปู่สำนักสงฆ์นะครับผมขอบคุณทางช่องบ่าวเท่าชาแนลช่องแม่หมูพาโชคที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะบ่เป็นการเสียเวลามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
เอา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 
ปูครับ
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สาธุเอา
สาธุครับปูให้รวยๆเฮงๆนะครับ
เอา เฮ้ยโศกมันมัน เป็นไหนมันหลายบ่
<laughs> โอ้ยปูนะครับเสียดายนะครับพี่น้องเห็นป่ะครับปูวงให้ เน้นขึ้นเน้นตัวนี้เด้อปูว่าตัวเดียว
อืม
หกศูนย์หกหนึ่งแค่นี้เนาะปูเนาะ
เน้นสอง เออคือเน้นสองตัวละ
ฝันแม่น ฝันแม่นคักที่ปู
ฝันก็แม่นแต่บนดวงเข้ากันบ่กับเรา
เนาะ อืม
มันว่าปะเก็บบักม่วงเลยถามว่าได้เกิดศูนย์หกบัดออกเลขอายุว่าได้หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แม่ก็คือจังแม่นคักแต่บ่
อืม นี่ครับ
แล้วเรียกตัวบ่หรอกว่า
เลขปูให้แค่หาศูนย์หาหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งปูเน้นเลย หกศูนย์หกหนึ่งมาหกหนึ่งตรงๆว่าเลขลับประมาณนะปูเนาะงวดนี้เนาะ
เลขสม
โอ้
เลขส่ง
ยเลขสมบ่เป็นท่าเลย
อืม
ขึ้นแต้มหนึ่งเซยเลขสม
เอาแต่ว่างวดนี้จะมาจะมาตามอีกอยู่ที่หาเพิ่นได้มาอีก ได้บ่
เลขฝันเมื่อคืนมันคือจังบ่มีแปด
เออ <laughs> อ่า
มันจะเป็นจังไดล่ะฮะ
เออเอาครับกะ
ค่ะ
มันก็จังปีนเกี่ยวกับเขาแต่ละ
อืมอืม ฝันแหละติปู
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่ก็จักเป็นจังไดดอก
อ๋อตองงวดได้ตัวเนี่ย ฝันคืนวันพระเลยตัวเนี่ย อืม
ฝันคือมันพาแล้วเคยบาเฒ่าแล้วมันเป็นจังได๋
อ่า
บาเฒ่าฝันจะขึ้นวันพระ
เอาผมไอ้วันพระนี่ตั้งใจที่ครับปูผมจะเป็นคนตั้งใจขันวันพระขันวันธรรมดานี่
เด้
มันคิดงานคิดอย่างหลายอย่างจะบ่จะบ่ค่อยฝัน
บ่
แต่ว่าขันมือใดขันวันพระนี่เป็นคล้ายๆว่า คือตั้งใจขออยากจะมือนี้เองสินะ
บ่
ครับผม
จักอยู่นี่หาอยู่นี่แต่อยู่นี่
อืม ครับ
หาวันพระบ่สวดมนต์พุ่นแหล้ว
<laughs>
มันเป็นธรรมเนียมไหม
เป็นธรรมเนียมที่ปู
วันพระบ่สวดมนต์เลย
เอา
ค่ะ
ข้าง แม่นอยู่เขาพรรษาพาไปออกจำศีลอยู่ตอนอันอยู่ตอนวันพระบ่สวดมนต์
<laughs>
คือเคยคือคือคือไม่ออกเขาจะว่าบ่หรอกว่าวันพระบ่ต้องสันเขาเด้อ
เออไม่เอาว่าวันพระต้องสันเขาติปู
บ่ต้องบิณฑบาตเลยเพิ่นว่า
ครับ ฝันเหรอติครับปู
ฝันคือจังไปพุ่นล่ะไปหน้าเก่าไปอีหยังพุ่นล่ะ
ครับ
แล้วก็คือจังไปกับแต่นกเมียอยู่บ้านพุ่นล่ะไปกับ
ครับ
สองสามคน
ครับปู
หรือว่าคือคือจัง อิหยังหรอกหรือว่ามัน ว่าว่าไปจับไก่บ่หรอกว่าไปจับไก่มา
ครับ
เราบ้านเราฮอดบ้านเราจับไก่มาแล้วมาฮอดกลางทางเราว่าเอาแว่ไว้นี่ดอกเห็นบ่
ครับ
แม่ไปคือยังหน้าเขาเจ้ารู้จักกันก็เขาเจ้าอยู่กลางอยู่กลางทางเห็นไหม
ครับ
เอาผ้ากันเอาลงเอาลงมาไว้นี่ล่ะว่าซั่นเด้อว่าในความคิดที่นี่
ครับปู
บัดลงไปไปแก้มันกันปากมันว่าซั่นเขาก็เลยแก้ แก้ปากกระสอบเอาแล้วไก่เราเจ้ามาไก่เราตายหมดว่าซั่นไหม
อืม
ก็เราห้วยว่ามันเป็นหยังก็ตายบ่ว่ามันฮ้อนถุงปุ๋ยบ่หรอกว่า
ครับ
ใส่ได้ถุงปุ๋ยมามันฮ้อนบ่หรอกว่า
ใส่ได้กระสอบมา
เออจับออกมาตัวแล้วก็ตายจับออกมาตัวแล้วก็ตายไหม
ครับปู
ว่ามันก็ต้องตายกันเลยว่า พากันเอาไป ลกคนในนั้นดอกว่าโอ้ยเขาก็ลงไปกระจักไปจังไหนก็เลยพากันขี่รถหนีเลยมาบ้านเลยแม่ก็เลยใกล้กระจักผู้ใดเอาไปทางไหนมาทางไหน
<laughs> ครับอืม
อืม
ว่า โบก็เลยตีว่าใกล้ก็เป็นเก้าตัวตายก็สิศูนย์ตัวดอกว่า
ครับโอ้
<chuckles>
เออตีง่ายเลยนี่น่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม ปูก็จะบ่เป็นเจ็ดบ่
บ่แล้วก็สิ เขาเจ้าเมื่อกลับมาแล้วก็สิตี ห้าศูนย์เก้าตัว
โอ้
ห้าศูนย์เก้า
อืม อืม
มัก
ค่ะ
มักมันบ่มักก็เอาตัวเนาะ
เลขตัวนี้มดปีที่แล้วมดปี
เออ
ผมก็ได้ปู
เออปีนี้ละมันสิเข้าปีนี้ละ
ปีนี้มันจะเข้ากันบ่เอาให้ปูเขียนให้ท่านผู้ชมปีซ้ำนี่คือว่าฝันแปรกับโยมโยมพี่สาว
เออ ตีให้เนี่ย
บ่ปู
เออก็ไปนำกันนั่นละ
เดี๋ยวปูผมเขียน
บัดมาแล้วเขาก็
เขียนไอ้ชุดเก่า
บัดนี้ก็ ก็เลยบอกเขาว่าเอาพากันเราไป โอ้ยตัวแต่ฝันซื้อแต่ฝันเห็นน้องเบียร์นี่บ่บอกชื่อดอกเรียกก็อาจจะบ่ตรง
ครับ อืม ตาวขันขันวันพานี่ขึ้นอยู่
เนี่ย
จังไดน้ออืม
อันนี้มันก็แล้วแต่มือมันดอกก็เอา
ครับผม
หาลางเที่ยก็ฝันวันพระแต่แต่มือแต่มือ
แต่วันธรรมดานี่ฝันอยู่แต่ว่าหังมาล่ำมาล่อยแปลว่าเป็นเรื่องเป็นเล่า
อืม
ฝันก็มีอยู่มือฝัน
คันฝันกันเฮาจำได้มันมันแม่น
แม่นครับคันจำ
คันเฮา คันฝันเราเนี่ยมันสอบมันนังสโลขึ้นมันขึ้นฝันหยังน้อนี่
อืม อืม
มันจำบ่เข้า
ครับ
คันฝันเราเฮาจำได้นี่
แม่น ครับปู
มันก็อาจสิเข้า
เอาให้ปูเขียนให้ท่านผู้ชม
ถ้าฝันเห็นไก่นี่จะมันบ่ค่ะปู่
แม่น
โอ
อืม
มากับไก่เนาะ
้
ต้นปีเลยเด้ท่านผู้ชม
<laughs>
ศูนย์แล้ววิ่งศูนย์ไปเลยตัว
วิ่งศูนย์ที่ปูอืม เอานะครับท่านผู้ชม หาได้โชคน้ำปูอีกได้พี่น้องได้งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถือว่า งวดแรกของปีก็ถือว่าแม่นนะครับ เข้าตรงๆนะครับบ่ต้องกลับเลยเน้นให้สองคู่เนี่ย ผู้ใดมักหน่อยๆหน่อยๆคู่หน่อยๆโตเนี่ย เห็นไหมครับ หกหนึ่งตรงๆนะครับ
โอ้ว่าบ่แม่นเว้าเดะล่ะ เต่ามันเป็นจั่งใดบ่ เพิ่นบอกบ่าวตอบมันบ่ เขามาเรียกว่าแต่สิมาเว้นงวดวันหนึ่งนี่
ครับ
เขามาต่อภาษาสี่งวดไปเลย
อื
อืม
ม
ผู้ใดมาสิทุกงวดเลยดิ
อืม
เลขส้มนี่บ่คะ
บ่นี่เลขปูนี่ละ
บ่ ว่าเป็นเลขส้ม
งวดแต่มาเว้นวันหนึ่งที่บ่งวดนี่ก็เข้าอีกละ
ครับ ครับ
งวดวันหนึ่ง
อืม
เว้นมาถ้าออกภาษาปั๊บแม่นเลย
ครับปู
ในภาษาจุนี่ปูมันบ่ใครจะให้ไหม
โอ้ ค่ะ
อืม
เพิ่นจะให้ปฏิบัติถ้าออกภาษาใหม่บ่ออกภาษางวดแรกเดียวเลยมาเลยเนาะ
ครับ
สี่งวดเรียนวันหนึ่ง
ครับปู
บัดมาเว้นงวดนี้วันหนึ่ง
ค่ะ
งวดก่อนปีใหม่เนี่ย
โอ
เออเมื่อเมื่อเว้นง้วดบ่ถือกันงวดนั้นออกกันวันหนึ่งล่ะ
ครับ ออก
งวดนั้นซีๆนั่น
แปดเก้ากับห้าซีซีนะ
เออ
ครับ
อันงวดไม่ออกซีๆแล้วแต่แม่นซื้อบนก็สิถือคือเขาอะไรมันก็ซื้อ
อืม คือตารางเลยปู
ไม่ออกจังน้อยไม่ออกก็ว่าใครเป็นปลอมแล้ว
<laughs> บอกถูกไรตีปู
บ่แม่นบอกไม่ออกตัวนึง
อืม
เมื่อคู่ซื้อตัวนึง
<laughs>
เออเอานี่ก็ให้ไปพิจารณาเด้อไม่ออกเด้อ
ครับ
เออนี่แหละปูฟันมาขึ้นแต่ว่าฟันทำไรก็แม่นตัวนี้ล่ะ
ครับปู
เก้า อย่าให้ไป
หาศูนย์เก้าเอาเก้าศูนย์ดิปูว่ามันศูนย์เก้าติ กลับกลับตัวน้ำนะปู
เออกลับเอาโลดละ
กลับเอานะปูเนาะ
เออ
ครับผม
มันก็เทียตัวเดียวกันละซื้อเลข
ครับ
ซื้อเลขกับบ่กลับมันก็จะสิจังไดล่ะเนาะ
ครับ โอ้แค่นี้หางเดียว นะครับผม เลขลับใกล้มือผมจะมาอยู่เด้อปูเด้อถามให้นะพ่อโยมแม่เพิ่นเคยถูกเพิ่นเคยได้มาเพิ่นเคยถูกเด้ ผมมักนำอยู่ได้เลขหางเดียวเลขลับเนี่ย อืมหาเพิ่นโซหาเพิ่นโทรมาบอกเด้อปู
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ยากก็ต้องโทรถามมันก็ได้ทำไมก็ถ้าเขาจะไปมา
พอ พอใกล้ๆจัง ครับผม อืม
ตามมันก็บ่แน่นอนเขาเจ้าก็บอกไก่นี่เขาเจ้าได้มาซุงวดคือกันนี่
เอาไก่ที่ปูผมผมเห็นตัวเลขผมยังว่าเอาเจ็ดเจ็ดแปดมันไก่เด้ นะครับเอาปูขีดไอ้ขีดเส้นใต้หาศูนย์เก้าแดงๆให้ผมนะ
เอา
นี่ขีดนี่ หางเดียว
หางเดียว
อืมหางเดียว
กลับตัวแล้วเด้อ
กลับตัวด้วยนะปูเนาะ
เออ
อ่าท่านผู้ชมเห็นบ่
เห็นบ่
เห็นบ่เอาปู
เขาเจ้าเดียวมาเขาเจ้าเดียวมาแปดปูเดียวให้เก้า
ครับ
เดียวให้ศูนย์
ปูเดียวแห่เดียววิ่งตัวไหนปูเอาเขียนวิ่งให้นะอ่าบอเดียวคือบอเดียวคือใครเจ้ามันบ่
บ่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 
อ่า แปดมาได้ปูว่าแปดมาบ่ปู
บ่มาหรอก
แปดบ่มา <laughs> เอาผมจะขึ้นผมจะขึ้นเลยนะปูว่าปูบอกแปดไม่มาศูนย์มาแทนอ่านี่ละอืม
ก็บ่แน่นอน
มาแน่นอนนะครับท่านผู้ชม
ของบ่มีหัก
อ่า
ก็
กับ
บ่แม่นนั่นเนาะ
อ่า นะครับผม
เอาเอา
แต่ว่าปูคิดว่าแปดบ่มามาปู ฝันมันบ่มีเกี่ยวได้นะปูเนาะ
แม่นบ่มีเกี่ยวหรอกก็ปูว่ามันสิเก้าเดือนสิมาคือเก้าเก้าศูนย์นี่ล่ะ
อ่า เก้าศูนย์ที่ปู
แม่นอันฝันว่าตายแล้วมัน
มีศูนย์หนด
มีสูตร
ต้องมักพี่น้องมักอีกแล้วปู คือมาเน้นให้มักคักแท้ท่านผู้ชมนี่ไหมนะครับอ่ะนี่แคปหน้าจอของ
บนนี้ไกลดอก
ของเก่าพี่น้อง
อยู่เราใกล้ๆแล้วก็เบาเถาไว้แล้วนี่ล่ะ
เอาปูวงเห็นไหมมันจะขังขันบ่วงมันบ่ขังนี่ต้องวงวงกลม
ว่องเลย
วงกลมตัวเน้นนะ เห็นว่าเมื่อกี้วงกลมมันขังมันอยู่เลยบ่วงมันมันลอยออกตัวปู นี่
เอา
นี่ วงให้ตัวเดียว
ตอนใจปูนี่ดอกว่ามักศูนย์เก้านี่ละเก้าศูนย์นี่หลายกว่าหมู่
กลับตัวน้ำได้พี่น้องเด้อ
เออตอนแม่ออกก็มักตัวไหนก็นี่ละสามตัวแล้วก็พิจารณาหน้าเบิ่ง
นะครับเอา ครับ อืม นะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าพูดเรื่องปูก็มักเก้าศูนย์นั่นละ
มักเก้าศูนย์ที่ปู
แม่นแต่ว่าไก่มันตายเนาะ
ครับผม
เมื่อก็จับออกมาจับมาไก่แต่บ่โตใหญ่ที่ไก่มันจะโตกำลังเป็นบ้าวนี่ไหม
อืม ครับ
รถโอ้ยบ่ใครจะได้ไก่ตายเบิดแล้ววันนี้ดอกว่าจับมาไว้มันทอดถุงปุ๋ยบ่วันนี้ดอกว่าใช้ได้ถุงปุ๋ยมามัดปากมาเนาะ
อืม อืม เอา ครับท่านผู้ชมเอาขึ้นมาให้แคปหน้าจอ
ก็เลยว่าพากันบลกคนนี่เลยดอกว่าเสียดายมัน
<laughs> นี่ครับห้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้ากับตัวน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อห้าศูนย์ห้าเก้านะครับผมกลับตัวด้วย ปีที่แล้วนี่เป็นเลขประจำเบ้าเท่าและ เอฟ ซี ก็ว่า มาอีกแล้วพี่น้องต้นปีปูให้มาอีกแล้ว ไว้จะติดไว้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นเลขเบ้าเลขนี่ไหมครับนะครับเนาะหาลอตเตอรี่
ปีนี้ปีนี้สิพารวย
พารวยปูบอกปีนี้จะพารวยเอา
โอ้ <laughs> สาธุค่ะปู่
สาธุเด้อปูเด้อ
ปีนี้ปีสิรวยเนาะ
ค่ะ
เอาปูว่า ถ้าเจ้ามักแปดแต่ว่าปูบ่มักแปดได้พี่น้องได้อแต่ว่าปูว่าอาจจะมาได้นะครับแล้วแต่ปูเพิ่นมักแต่ว่าปูว่าบ่มัก
ถึก แมน ฉันฉันมักแปดเดี๋ยวปูขี่รถไปหาเลาะจังมือก็ฉันงูดแล่นตัดหน้ามารถแปด
อืม อ่า มารถแปด
พอรถปูนแปดศูนย์เนาะ
<laughs> อ่า เอาท่านผู้ชม
เห็นบ่น้ำสองงวดแล้วแปดศูนย์บ่มีจักบ่มาจากเทีย
อืม
ค่ะ
เอาปูว่า
ว่าฉันว่าอยู่ฉันบ่มีหยังตัดหน้ารถจ้างบ่มาเพิ่นก็ว่าทำไมทำมาก็บ่
ครับเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
สองเจ็ดเห็นบ่บ่เห็นมาจักเทีย
นะครับ แต่ผมมันฟันเห็นปิ่งปิ่งเป็นแปดที่ปู
ปีนก็แปดดู
แปดเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
แปด โอ้ยปีน
ห้าศูนย์เก้านะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าเก้าเก้าห้าวิ่งวิ่งศูนย์
มันก็จะว่ามาแปดคือ คือบ่ซื้อแปดหาน่ะปิงมันก็แปดพ่อก็หา
มือจับพร้อมแมนอยู่ครับปู
อันเดียว มันก็แปดหาตัว
อืม
ค่ะ
ปิงก็เป็นแปดอยู่แล้ว
เอา ครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับผม
แปดหามันมีเลขมันมีอยู่ในกำลังวันอยู่เด้
กำจับดึงเต็มมือเลยดิปูตัวใหญ่
ถ้าก็บ่แน่นอนหรอกว่ามันก็อาจสิไปมาของเขาก็มีของเขาเจ้ามาบนของเขามาล่างสิก็ได้ให้ของเขา
อ่ะ เอาท่านผู้ชม
ค่ะ
มาบนของเขาเจ้ามาล่างก็ได้
สาธุครับปู
ค่ะ สาธุค่ะปู่
อ่าสาธุให้เจ้าดีไม่แห้งให้โชคมันคือเก่าละ
พอกัน ครับ ปูว่าสิบห้ารวยได้ปีนี้นะพี่น้องนะ
เออปีนี้จะพารวยเด้อพารวยพาหาเงิน
ครับผมสาธุครับผม
ทำบุญหลายๆ
สาธุค่ะปู่
สวัสดีครับ